อาสาพาชิมนะฮะวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ย่านหทัยราษฎร์นะฮะใครก็ตามที่ชอบทานอาหารแนวไทยอีสานต้องห้ามพลาดนะฮะกับร้านนี้ฮะแซ่บเคียงนาแซ่บๆนัวๆเด้อตามมาครับ เอาละครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับผมก็อยู่ช่วงบริเวณภายในร้านของแซ่บเคียงนาที่สำคัญผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะผมอยู่ทางเจ้าของร้านด้วยคุณโก้สวัสดีครับคุณโก้ผมถามนิดนึงที่มาที่ไปเนี่ยกว่าจะเป็นแซ่บเคียงนาเนี่ย
สวัสดีครับ
เป็นมาไงบ้างครับ
เดิมที
อืม
ตรงนี้เนี่ยเป็นที่ที่ผมมาเช่าใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็เหมือนแต่ก่อนเรารับเหมา
ครับ
ก่อสร้างทีนี้จะทำโกดังทีนี้ผมเห็นบรรยากาศมันมีวิวมีอะไรสวยดีแล้วเดิมทีผมก็เป็นคนที่ชอบทำกับข้าว
ครับ เออ อืมอืม อ๋อโอ้
แล้วมีความฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารอยู่แล้วอีกอย่างก็คือ โปรเจกต์ที่ผมคิดไว้อะเหมือนจะไม่ไปต่อ
อืม
ก็เหมือนจะยกเลิกการทำโกดัง
อืม ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลย เห็นที่มันว่าง
อืม
แล้วที่เขาก็เช่าไม่แพงด้วยครับก็เลยลองมาทำร้านอาหารดู
อืม ก็เลยมาเป็นแซ่บเคียงนา
ก็เลยมาเป็นแซ่บเคียงนาครับ
ไทยอีสานอยากจะบอกว่าโหของเยอะมากๆแต่ก่อนที่ไปของอยากจะสอบถามนิดนึง การคัดสรรวัตถุดิบเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย พี่ได้ข่าวว่าพี่ดูแลเองหมดเลย
ใช่ครับผมดูแลเองทุกอย่างเลยเรื่องของ
อืม อืม
วัตถุดิบเรื่องของซื้อที่ไหนแหล่งที่มา
อืม อืม
ต้องคัดสรรอย่างดีครับแบบคือคนชอบทำกับข้าวก็อยากแบบ
เออจริงจริง
ทำอาหารออกมาให้ลูกค้าได้กินแบบของดีๆรสชาติก็อยากจะให้มันอร่อยอะไรเงี้ย
ฮ่าฮ่า โอ้โห
ก็พยายามทำเต็มที่อะครับ
โอ้โห
ครับผม
ทำเต็มที่ขนาดนี้นี่คือเต็มโต๊ะเลยนะฮะที่สำคัญพี่ช่วยแนะนำหน่อยว่ามาที่นี่แล้วต้องสั่งอะไรบ้างโหเต็มโต๊ะจริงๆคุณผู้ชม
ถ้าเป็นเมนูที่จะแนะนำให้กินจริงๆมันก็น่ากินทุกเมนู
เออ <laughs>
ครับก็อย่างที่ผมจะแนะนำก็
อืม
ที่ร้านผมจะมีเป็ดย่างเกลือ
เป็ดย่างเกลือผม
ครับที่ผมทำอยู่ไม่เหมือนเจ้าอื่นเขาครับผม
ขอลองก่อนเลยเป็ดย่างเกลือขออนุญาตเลยครับก็คืออย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยแล้วก็ทานเลยนะฮะ คือไม่ต้องไปถึงบุรีรัมย์เลยใช่ไหมพี่
อ๋อไม่ต้องครับอยู่ที่กรุงเทพ
มาที่นี่เลยแซ่บเคียงนานะฮะ อืม นุ่ม นุ่มอร่อยพี่
ครับ
ใครที่ชอบทานเป็ดเนี่ย เมนูนี้ต้องห้ามพลาด <laughs> เมนูต่อไปเลยครับ
เมนูต่อไปก็เป็น ปลากระพงนะครับ
อืม
ทอดน้ำปลา ปลาก็จะต้องเอาเป็นปลาที่สดๆมา
อ่า
อะไรประมาณนี้ใช่ครับ
พี่กัดไปแวบแรกเนี่ยกรอบอร่อย
อร่อยไหม อร่อยไหมอ๋อใช่ครับ
อร่อยเหาะฮะ แล้วเมนูต่อไปฮะ
เมนูต่อไปก็เป็นส้มตำก็ได้ครับส้มตำลองชิมดูก่อนได้ครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่นี่แซ่บนัวนี่ไม่เป็นรองใครเลย
ก็เต็มที่ครับเรื่องของการปรุงอาหาร
<laughs> ได้ครับเต็มที่
ครับ
<laughs> ขออนุญาตชิมเลยนะครับพี่ จัดมาเน้นๆเลยนะวัตถุดิบเนี่ยโอ้โห ขอชิมหน่อย อยากลองทานแบบแซ่บๆนัวๆ
ครับ
ขึ้นเลยพี่
ขึ้นเลยครับ
คำแรกก็ขึ้นเลย
แซ่บใช่ไหม
<laughs> พี่แซ่บนัวจริงๆคุณผู้ชม
ครับแซ่บแซ่บอันนี้ เห็นลูกค้าสั่งกันเยอะครับ เหมือนเขาถูกปากกันเนาะ
แซ่บนัวถึงใจไปแล้วเมนูต่อไปเป็นอะไรครับพี่
เป็นไข่ตุ๋นหม้อไฟครับ
ตรงหน้านี่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดี๋ยวผมเปิดให้นะ
โอ้โห โอ้ขอชิมก่อนเลยพี่โอ้โหกุ้งนี่คือจัดเต็มมากเลยนะ
กุ้งสดๆครับ
ปลาหมึกกุ้งเลยอย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> โอ้โหควันเด็ดจริงๆนะฮะ ได้ชิมทั้งตัวปลาหมึก
ครับ
กุ้งแล้วก็ไข่ตุ๋นเนี่ย ละมุนมากทานกับข้าวเนี่ยเรายิ่งเด็กๆมาเนี่ยแน่นอนเลยต้องชอบอย่างแน่นอนฮะ
ครับแล้วก็เมนูที่อยากจะให้ลองก็คือกุ้งเผา
เห็นตั้งนานแล้วพี่ก็รอพี่เปิดอยู่เนี่ย <laughs> ไซส์ใหญ่เนี่ยฮะ
คัดไซส์ ไซส์เป็นไซส์ใหญ่ ไซส์นี้มาใช่ครับ
โอ้โหนี่ผมจัดให้เลย
แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทาง ของสูตรทางร้านเราครับ
โอ้โหใหญ่จริงนะฮะ
ครับ
ขอบิเลยนะฮะโอ้โห
เชิญเลยครับ
คุณผู้ชม คุณผู้ชม อุ้ย ไส้ทะลักครับ เดี๋ยวผมแกะเลยโอ้โหมันเต็มๆนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นอีกเมนูหนึ่งที่คนสั่งเยอะเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับกุ้งที่นี่สดครับ
สด
สดทุกวันใหม่ทุกวัน
โห นี่ดู ผมแกะแล้ว อร่อยเวอร์ขออนุญาตนะครับ สองคำ อร่อยเหาะจริงๆเลยอ่ะจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ย เมนูต่อไปเลยครับพี่
เป็นลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ดนี่คือส่วนมากนี่คือจะมีคนมา request เมนูนี้เลยใช่ไหมครับ
เยอะอยู่เหมือนกันครับ
ลาบปากเลยฮะ <laughs> อร่อยอร่อยลาบเป็ด
ขาดอย่างเดียวข้าวเหนียวนะครับ
ข้าวเหนียวนี่อิ่มเลยอยู่ยาว โอ้โหคุณผู้ชมอาหารอร่อยมากๆกอไก่ล้าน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 ตัวเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาได้ที่ไหนได้บ้างครับ
ขออนุญาตฝากร้านเปิดใหม่นะครับร้านแซ่บเคียงนานะครับลูกค้าท่านใดที่ชอบอาหารในอีสานไทยซีฟู้ดนะครับร้านตั้งอยู่หทัยราษฎร์นะครับถนนราชนิมิตรนะครับสังเกตง่ายๆทางเข้าของเราจะมีเยื้องอยู่กับปั๊มพีทีครับผมเวลาเปิด 11 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาครับทุกวัน
แต่ถ้าช่องทางออนไลน์มีอะไรบ้างครับพี่
ช่องทางออนไลน์ของเราก็จะมี Facebook นะครับ Line TikTok นะครับสามารถ ติดตามได้ครับ
ครับ
ครับผม
โอ้โหวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่โก้มากๆโอ้โหอร่อยแซ่บแล้วก็แซ่บคูณ10เลยทีเดียวนะฮะใครที่ชอบทานอาหารไทยอีสานเดี๋ยววันนี้ผมกับพี่โก้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนฮะส่วนช่วงหน้าจะมีอะไรอย่าลืมติดตามชมครับ
ครับ ครับ